โอเคนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ อะไรไม่รู้นะฮะลืมชื่อนะฮะ น่าเป็น Face Man Channel นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft 0.14.0 ล้างเครื่องแล้วลืมจะหัด Channel คิดได้ไงก็ไม่รู้นะ ว่าจะอัดอันนั้นแหละนะฮะ แต่เปลี่ยนมาอัดนี้แทน ก็ไม่เป็นไรนะฮะ คิดว่าจะไม่ได้อัดแล้วเหมือนกันอะคือมันรูทเครื่องไม่ได้อะมัน Android มันอัปเดตอะ <coughs> มัน Android อัปเดต และ นะฮะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวทีนี้เราจะ มาดู สิ่งอย่างหนึ่งนะฮะที่คุณไม่รู้เลยนะฮะใน Minecraft ไม่มีใครรู้เลยฮะเท่าที่เคยดูมา ฮะ นั่นก็คือใน Minecraft PE นี่แหละ เงียบไหม นั่นก็คือ นี่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ มัน บางคนถามมาเยอะเลยนะฮะว่ากดวิ่งกดยังไง เอานะฮะเดี๋ยว นี่นะฮะ ดูนะฮะ นี่ฮะอันนี้คือการเดินแบบปกตินะฮะ ถ้าเกิดเรากดตรงปุ่มนี้2ครั้งนะอ่ะ ค้างมาเลยมันก็ อย่างนี้นะฮะนี่ คือการวิ่งใน Minecraft นั่นเองนะฮะ และ การอัปเดตใน Minecraft เวอร์ชันนี้ก็ เวลาเข้าโหมดอมตะสามารถคาบของได้นะฮะอย่างนี้เรา ได้แล้วก็ใส่พวกหัวฟักทองหัววินตันหัว creeper หัวสตีฟได้นะฮะ นั่นคือการอัปเดตที่ดีแล้วก็มาเด็ดมากนะฮะมัน นี่ แม่มดนะฮะนี่ไข่ มันก็สามารถปล่อยในไบโอมน้ำเน่านะฮะสามารถเจอมันได้ด้วยนะฮะ ผมไม่สามารถปล่อยมันได้ตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่รู้เวอร์ชันนี้เป็นไร เนี่ย skeleton ก็ปล่อยไม่ได้จริงๆนะฮะ <coughs> และพวกการอัปเดตต่อไปนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวมาวางให้ดูเลยนะฮะนี่ เห็นไหม เป็นไงล่ะรถไฟมี TNT เจ๋งเลยไหมล่ะ มีอยู่ในเหมืองนะฮะสามารถพบเจอได้ในเหมืองนะฮะแล้วก็กล่องอันนี้ กล่องที่อยู่ในรถไฟนี่ก็คืออะไรวะ อะไรไม่รู้นะฮะปล่อยมันนะฮะ ไม่ต้องรู้ นี่ก็คืออะไร อย่างงงนะฮะมันคือที่ยิงธนูฮะ แระ แระแระ นี่ครับพิเศษสุดเลยฮะ อุ้ย ไอกรอบรูปภาพอันเนี้ยฮะรูปภาพอันเนี้ยฮะเนี่ย ไอที่เป็นรูปมิดดาบเนี่ยฮะมันสามารถ วางปากอะไรก็ได้เดี๋ยวสมมติวางปากกล่องต้องย่อนะฮะไม่งั้นมันกดเข้าไปในกล่องแน่ๆแล้วก็สามารถปรับได้ตามใจชอบนะฮะ เคร งง <coughs> ไม่เหมือนของจริงเราซะเลยนะฮะ เคร แล้วก็ <coughs> อันนี้คือ ที่ส่งของนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ผมก็ลืมเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับปล่อยมันไปนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้กันเลย ผมดูมาเยอะละมันมีคนงงมาเยอะ ใช้ยังไงอะไรยังไงนะฮะ เพิ่มผมก็งงนะฮะเดี๋ยวก็ ไม่เป็นไร นี่นะฮะ ต้องย่อวะ โอเคนะฮะ นี่สมมติเคนะเวอร์ชันนี้ก็สามารถทิ้งของได้นะฮะเนี่ย สมมติเราทิ้ง ขวดน้ำยาเปล่าลงไปเห็นไหม มันหายไปไหนฮะคำตอบก็คือ นี่ครับ มันอยู่ในกล่องเนี่ย <coughs> ก็สามารถไปทำพวกฟาร์ม อัตโนมัติฟาร์มอะไร ที่เราไม่อยากเก็บอะฮะเราไม่อยากเก็บก็สามารถ นะเอาไปทำฟาร์มอัตโนมัติได้ ไม่ต้องลงม็อบนะฮะ ของพวกนี้ แล้วการ run การวิ่งนี่ก็ไม่ต้องลงม็อบนะฮะมันทำได้แล้วฮะเราไม่รู้เฉยๆนะ ผมมันก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือ เดี๋ยวอะไรไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็น อะไรวะเดี๋ยวนะผมไม่ทันอ่านไม่ทันเอาให้มันอ่านทันเลยดิ ล็อกล็อตเตอร์นะฮะล็อตเตอร์นะฮะ โอเค มันก็จะเป็นเอาไว้ทำ วงจรไฟฟ้าเสถียรนะฮะ ก็น่าจะมีคน อยากได้มาพอสมควรเลยนะครับ ก็เอาไปให้ ทำกับพวกเครื่องยิงธนูได้นะฮะแต่อันนี้ผมทำไม่เป็น ผมไป ลองทำดูแล้วทำไม่เป็นนะฮะ ก็ไปหาดูคลิปกันเอาเองนะฮะเดี๋ยว เนี่ยฮะที่ใช้ทำปืนใหญ่ครับปรับเป็นขั้นที่3นะฮะที่ เขาว่าไงไอ redstone มันจะสูงขึ้นใช่ไหม สูงขึ้นไป3ขั้นนะฮะ นะฮะตามนี้นะฮะการอัปเดตนะฮะ แล้วก็เครื่องยิงธนูนะฮะ สำหรับเครื่องยิงธนูก็ ไปเล่นกันเอาเองนะฮะ และอะไรอีกอะ เดี๋ยวนะฮะนี่ฮะ ถังเก็บน้ำฮะน้ำยาแล้วก็น้ำอะไรก็ได้ใส่ได้หมดเลยฮะ ถังนี้ฮะ สมมติผมจะใส่น้ำยา เพิ่มเลเวลลงไปแล้วกันนะฮะ ใส่ได้วะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว น้ำยาอื่นก็ได้ น้ำยากระโดดสูงกัน นะฮะเนี่ย เราก็สามารถตักได้ด้วยนะฮะ มันจะมีอยู่ในบ้านแม่มดนะฮะเป็นน้ำยา เด็ดกว่าในคอมเยอะนะฮะอันนี้ โอเคผมก็ต้องขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ สำหรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของผม ห่างหายกันไม่นานเลยทีเดียวนะฮะก็นี่ก็เป็น channel ใหม่นะฮะ กด Subscribe กันนะด้วยนะฮะ โอเค และ ลิงก์ Minecraft 0.4.0 แล้วก็ผมก็ขอทิ้งไว้ใต้ description แล้วกันนะฮะ ใครอยากได้ก็เอาไปโหลดเล่นกันเองนะฮะตามสบายเลย <coughs> เอาที่คุณสบายใจเลยนะฮะ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ฮะ